เมล ตวิษา สวัสดีค่ะพี่น้องเอาวันนี้อยู่กับเมล ตวิษาอีกแล้วนะคะเอาวันนี้เรามาอยู่ในแบบโกเก๋สวยหรูหรูหรามาเห่านะคะตามคอนเซ็ปต์นะคะไฮโซเมลเนอะ
มื้อนี้บ่ได้มีธรรมดาเด้แม่มื้อนี้ เป็นคนหรูหราแล้วต้องมีแบบว่า เราต้องไปแบบทานข้าวแบบมีเชฟทำอาหาร
ว้าว้าว้า Oh my god Oh my god จริงไหม
จริง
พร้อมแล้ว Let's go go right ahead right now come on baby
บอกเลยสตาร์ทรถ
ยาว ยาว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 ขับสาวสน้อยทุก
ไปเลย
แม่ยาว
ขึ้นได้อีกวะน่ะ
สามทุ่มเธอคือมา ไม่ซาให้ผู้ใดฟัง มาลำลำให้สนุก
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ลำซิ่งลำยาวหรือว่าสิเป็นเพลงหาว เด็กน้อยผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่แม่ไม้เตรียมออกมาวาดลวดลายตามสไตล์ตัวเอง เอาละค่ะพี่น้องว่าหันอาจสิบ่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าอันเฮาอยู่ในอันว้าอยู่อันอยู่ในรายการ เมล ตวิษาว่าหันว่าบ่บ่รู้เรื่องเพราะว่าอีหยังนั่นบอกเพราะว่าเฮารับบทอันไฮโซโกเก๋ก็จังสุดเฮาใส่มามื้อนี้มาพี่น้องเห็นบ่นี่ไฮโซบักคักดาวยั่วบักคักเห็นบ่มื้อนี้นะคะเมลกับสิพาไป มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้นะคะแมวกับสิพาพี่น้องนะคะไปกินอาหารระดับห้าดาวมีเชฟมิชลินเฮ็ดให้กินแบบอือหือไปกินอยู่กลางภูเขาเขียวขจีกลางแม่น้ำสวยหรูพี่น้องมันจะเป็นจังไดนะคะตามแมวมาตามแมวมาเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ไฮโซปันไดไฮโซปันไดตามมาค่ะ อยู่ใสพี่ออบ
ก็นี่ล่ะนี่แหละนี่ล่ะ
ฮะ อยู่นี่หยัง
แม่
อ้าวอย่าหาทำอยู่นี่บ่
แมนเห็นเชฟยัง
เชฟอยู่ไหน เชฟอยู่ไหน
เชฟกับหนูน่ะล่ะวันนี้จะให้
ถามจริง
ใช่จะให้เบลหาปลา
หาปลายังไง
แบบ ตึกแห
ตึกแหสุดนี่
เฮ็ดได้บ่
อ่ะเพื่อคนดูเพื่อยอดวิวก็ต้องได้แล้วเนาะแต่ว่าอุ้ยไม่
เอา
ไม่สันทัดจริงๆทำยังไง
ลองเผาปะ
เอาพี่ออฟหนูทำไม่ได้ คุณผู้ชมพร้อมบ่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่พร้อม แมวเห็ดมานะ บริการแมวอยู่ซ้ายซอยแมวแน่บริการอยู่ซ้าย ฉันสิตายน้ำเป็น
โอ้ย ลืมถอดสูทลืมถอดสูทโอ้ย เร็ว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 
เฮ้ยว่าตื่นว่าเตือนมาช่วยก่อน
เอาแมวคืน
ผู้สูน แมวอยากกินปลาหาปลาให้แมวได้บ่
ครับผม
โอเคแมวทากินปลาอยู่หม่องนี้ เฮ็ดให้แมวได้บ่สำนี่เฮ็ดให้แมวนะ
ได้ครับ โอ้ แล้วก็มาเดี๋ยว เอาไปเอาไปซะเอาไปซะ
ต่อไปนี้ให้เรียกเมลว่าไฮโซเมลนะคะไม่งั้นไม่หันเนาะคุณผู้ชมลองเรียกนะลองทำท่าเรียกเมลนะไฮโซเมลไฮโซเมล
ไฮโซเมล ไฮโซเมล
ฮะฮะ
ไฮโซเมล
ฮะฮะ
ไฮโซเมลแมว
อะไรอะไรอะไร ให้อีกรอบหนึ่งจะได้กินไหมรอบนี้
ได้กินครับผม
โอเคไปค่ะ ปักปักปัก ป่าอยู่มองหันอยู่มองหันอยู่มองหันนั่นแหม่ป่าอยู่มองหันแหม่ ไอ้ป่าอยู่มองหันได้เรื่องบ่นี่ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะได้เรื่องบ่นี่ป่าอยู่มองหันแหม่มองหัน ไม่ได้เรื่องอีหลีแบบนี้แบบนี้แม่ต้องลองเองแบบนี้แม่ต้องลองเองซะแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เรื่องเลยสิไปหาปลา ได้เราไปบุพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้เราบ่ ว้ายเลิศเลิศเลิศ
ได้แล้วครับ
โอเคพร้อมต้มพร้อมต้ม
ตัวใหญ่เลย ว่าคอใหญ่
อย่าเอามาใกล้ยันยัน
มาเอาห่วย
ยัน อย่าเอามาใกล้ ค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะ กินหรูอยู่สบายสไตล์เมล ตวิษานะคะ พี่น้องบอกเลยว่ามื้อนี้นี่มีพ่อครัวหาดาว มาเฮ็ดแนวกินในเฮานะคะ มีอหยังแน่นั่นบ่มีอหยังแน่ เขามาเบิ่งไกลๆค่ะ มีอะไรบ้างก็คือมีหนึ่งค่ะตำบักหุ่งเหิมนะคะ แล้วก็มี สเต็กปลาขอ and บักหอยจูบนะคะ แล้วก็ขออนุญาตมีไวน์นิดนึงเนาะ หัว หัวบริการหัวเอาคุ้มไปนี่ล่ะคุ้มไปนี่นะคะก็เป็นปลาขอจากอ่าพี่ๆบริการของเมลนะคะ หามาให้เนาะขออนุญาตขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ซิซี่มาหาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้หาอยู่ไสบ่ได้อีกแล้วพี่น้องนอกจากอีสานบ้านเฮานะคะ แต่สิเด็ดสิปังก็นั่นก็ต้องมีวิทยุหน่อยนะคะ เปิดเพลงหยัง เปิดเพลงยาว เปิดเพลงฮอนอยู่หน้านี่มันสิจึงมันสิกินข้าวแซ่บบักคักพี่น้องค่ะ แล้วก็อัน ขออนุญาตซิมให้เบิ่งจักหน่อยเนาะแต่ว่าก่อนซิมนี่ต้องขออนุญาตแนะนำตัวจักหน่อยแนะนำตัวไอ้ไส้สองคนนะคะ เขาบ่แม่นอ่าบริการเมลแต่อย่างใดเนาะ อ่าขอแนะนำแนะนำตัวก่อนว่าไอ้สองคนนี่เป็นไผ
อ่า
นะ
สวัสดีครับ
ฝากผลงานนำเออ
ผมเพชรจากวงแปดแสนแบนด์นะครับ
อืม เจ้าชื่อหยัง
ชื่อแขวครับ
<laughs>
ว้ายพี่แค้วนะคะ พี่แค้วหนึ่งขออนุญาตชิมอ่าแนะนำตัวไหม
สวัสดีครับ ผมโจแมนแปดแสนแบนนะครับ
อ่า ติดตามฝากติดตามผลงาน
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าแปดแสนแบนด์นะครับ
อืม
แล้วก็ทาง Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าแปดแสนแบนด์เช่นกันนะครับ
ภาษาหยังภาษาหยัง
ภาษายัง
ภาษา
ภาษาไทย
<laughs> นั่นแปดแสนแปดอีหลีบ่นี่
แบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะภาษา
ภาษาไทยเด้อครับ อย่าไปพิมพ์ภาษาอังกฤษเด้อมันสิบ่พอ
ฮะ แมนต้องพิมพ์ภาษาไทยนะคะสรรหาบ่พออย่าลืมนะคะ ไปติดตามผู้ใดอยากจ้างงานนะคะ ตอนนี้คิวใกล้สิเต็มแล้วใกล้สิเต็มแล้วฟังให้ดีๆพี่น้องเต็มฮอดปีหกสี่แล้วนะคะ ผู้ใดอยากจ้างงานนะคะเฝ้าจ้างค่ะเฝ้าจ้าง บอกเลยว่า หาคิวยากอีหลีเนาะ
ราคาเป็นกันเอง
อืมราคาเป็นกันเองค่ะ งานฟรีกับไปแต่ส่วนมากเนี่ยจะไปงานซอยตลอดนะคะ <laughs> นะคะ อย่าลืมพี่น้องบรรยากาศแบบนี้หาไซบ่ได้อีกแล้วค่ะ อีสานบ้านเฮา
เอิ้นนำแหน่
อ้าว กินน้ำบอก
แต่ขออนุญาตจิบไป
เขาอยากเขาได้จิบะเขาแยก
คัด